สวัสดีเราจ๋า นางสาวขวัญชนก กลิ่นชนะ อีก 5 เดือน 16 วันก็จะอายุ 20 ละ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เป็นคนพูดมาก พูดได้ตลอด ถ้าอยากพูด มีแมวเปรตสีส้มลูกรักตัวหนึ่ง ชื่อไอ้อาร์ค ลูกเทวดามาเกิดเลยล่ะ ชอบการไปนั่งชิลมากที่สุด โต๊ะแคมป์ห้ามขาด กิจกรรมยามว่าง ชอบนอนอ่านฟิกอยู่บนที่นอน ชอบทำตัวแปลกๆ ทำหน้าแปลกๆ ถ่ายรูปแปลกๆ ชอบอยู่คนเดียว ชอบดูแข่ง ROV ชอบธรรมชาติ ชอบป่า ชอบภูเขา แล้วก็ชอบคิดถึงแฟนเก่า